คลิปที่ติดเสียงเอาเพื่อนมานี่โมมันพูดยากจริงมีความยาวมากกว่าที่เราเห็นใช่ไหมพี่เอกใช่ครับคุณเอ็มนะครับมีความยาวมากกว่าที่เราเห็นครับมากกว่าที่เราเห็นแต่ว่าก็เป็นการร้องเพลงธรรมดาอะไรธรรมดานะครับแล้วก็ที่มันปรากฏอยู่ใน จริงๆแล้วอ่ะความยาวของคลิปนั้นอ่ะมันเยอะนะครับมันเยอะ นะแต่ว่าเขาตัดเอาช่วงที่เฉพาะช่วงที่สำคัญนะครับช่วงที่มันเป็นประเด็นออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าตรงเนี้ยนะครับมันก็มีการพิสูจน์ได้อยู่แล้วนะครับว่า ผมคิดว่าทาง DSI เนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่า เงาที่เกิดอันนั้นน่ะ เกิดจากอะไร นะครับเงาที่เกิดนั้นน่ะเกิดด้วยเหตุผลอะไรเกิดด้วยวัตถุประสงค์อะไรนะครับและก็ DSI น่าจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆได้พอสมควร นะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับบางทีก็อย่างที่บอกว่ามันพูดเยอะไม่ได้อะ มันพูดเยอะไม่ได้แต่เข้าใจครับว่าคนเนี่ยนะครับสงสัยข้องใจและประเด็นเนี้ยผมบอกเลยว่าประเด็นเนี้ย DSI ไปเจาะนะครับลึกและ DSI ก็ได้ไปรู้ทั้งหมดแล้วนะครับ เห็นมีคนบอกว่ามีถ่ายติดเหตุการณ์ อย่างผมสงสัยครับ มีคนบอกว่ามีการถ่ายติดเหตุการณ์บางอย่างผมเลยสงสัยครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าใครเป็นคนบอกแต่จำได้ป่าวว่า อาจารย์มันเทพเคยพูดเคยบอกว่า จะทำการ ร่องเรือ แล้วก็พิสูจน์สวัสดีครับคุณบอสทำการล่องเรือแล้วก็พิสูจน์นะครับว่าเอ๊ะ เงาที่เกิดเนี่ยเกิดได้ด้วยเหตุผลอะไรบ้างเกิดจากอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลงมาพออาจารย์มาเทพออกมาพูดและอาจารย์มาเทพออกมาทำตรงนั้นนะครับก็มีกีกี้ขี้ข้านะครับออกมาโต้บอกว่าอุ้ยแสงน่ะมันมาจากบนบกมันมาจากแสงรถ มาจากแสงไฟหน้ารถ ที่ส่องผ่านซึ่งแน่นอนครับมันอยู่ไกลก็เลยจึงทำให้เป็นที่ปรากฏนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับอาจารย์มาเทพก็บอกว่าอยากจะลงเรือแล้วสุดท้าย อาจารย์มาเทพเนี่ย ก็ไม่ได้ไปพิสูจน์ตรงนี้เราไม่ได้ลงตรงนี้นะครับถ้าจากการวิเคราะห์ของผมย้ำนะครับ การวิเคราะห์ของผม คิดว่าที่อาจารย์มันเทพคุณอัจฉริยะไม่ได้ไปลงและพิสูจน์ตรงนี้ ด้วยเหตุผลว่า DSI คงมีคำตอบแล้ว DSI คงได้คำตอบแล้วว่า คลิปนั้นนะครับเงาที่พาดผ่านทั้งหมดเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากตรงไหนเกิดเพราะอะไร และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นผมคิดว่า DSI น่าจะรู้แล้วหลังจากที่ นะเล่าใหม่ <laughs> นะครับ เก็ตเลยครับเนื้อออกมาฮะอย่าลืมนะครับว่าจำได้ไหมว่าอาจารย์ประเทศบอกว่าจะไปลงเรือ แล้วอาจารย์ประเทศเงียบหายไป แล้วก็มีข้อมูลออกมาว่า DSI น่ะเลื่อนการประชุมแล้วจู่ๆมาน้องปอเช่จำได้ไหมน้องปอเช่ ออกมาโพสต์แล้วทำให้คนดิ้นทันทีน้องปอเช่บอกว่า DSI ประชุม เรียกประชุมนะครับแล้วก็ไม่มีข่าวออกหลังจากที่ DSI ประชุมเสร็จ DSI ลงเรือ ย้ำนะครับ DSI ลงเรือแล้วได้พบข้อมูลเพิ่ม ไม่ใช่ข้อมูลใหม่ได้พบข้อมูลเพิ่มนะครับ ปอเช่บอกว่าโอ้โหได้เห็นข้อมูลถึงกับตาลุกไม่น่าเชื่อว่า DSI จะสามารถทำได้ขนาดนี้ ไม่คิดว่า DSI สามารถทำได้ขนาดนี้ และผลคลิปของอริสออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะเป็นตามที่เราเข้าใจกัน นะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่า ประเด็นตรงนี้แล้วหลังจากนั้นอาจารย์มาเทพก็ไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลย อาจารย์มาเทพก็ไม่ได้ไปลงเรือเลย ทุกอย่างจบเลยอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อมูลที่ DSI ประชุมเสร็จนะครับประชุมเสร็จ DSI ลงเรือ แล้วหลังจากนั้นได้ข้อมูลเพิ่มผม คิดว่า น่าจะเป็นข้อมูลตรงนี้แหละครับ คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลตรงนี้คิดว่าน่าจะประเด็นข้อมูลประเด็นนี้และที่ปอเช่บอกว่าโหได้เห็นแล้วไม่คิดว่า DSI จะทำได้ขนาดนี้ ไม่คิดว่า DSI จะทำได้ขนาดนี้นั่นแหละครับเป็นจุดที่ผมบอกเลยครับว่า DSI น่าจะรู้แล้วว่า คลิปนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น แหล่งกำเนิดแสงทั้งหมดเกิดจากอะไรเกิดจากประเด็นไหน DSI น่าจะได้ข้อมูลหมดแล้วเมื่อ DSI ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ อะไรแล้วอาจารย์มาเทพก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปลงเรือไง อาจารย์มาเทพก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปลงเรือไง นะครับ จริงไหม เมื่ออาจารย์ประเทพสงสัยเมื่ออาจารย์ประเทพสงสัยแล้วอยากจะไปลงเรือเพื่อไขข้อสงสัยอยากจะไปทดสอบอยากจะไปทดลอง แต่อาจารย์ประเทพไม่ลงแสดงว่า DSI ก็ได้ข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วอาจารย์ประเทพก็คงจะน่ารู้แล้วว่าอ๋อ DSI ได้ข้อมูลแล้วครบถ้วนแล้วอะไรแล้วเพราะฉะนั้นตัวเองก็ไม่ต้องไปลง ใช่หรือไม่ อันนี้ผมย้ำนะครับผมไม่รู้ข้อมูลของ DSI นะไม่เกี่ยวนะครับผมไม่รู้ข้อมูลของ DSI นะครับแต่ ผมวิเคราะห์จากข้อมูลที่ออกมาสถานการณ์ที่ออกมาเหตุการณ์ที่ออกมาว่าน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะเหมือนกับเอาหลักง่ายๆคิดว่า ถ้าสมมติเราเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไร นะครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากจะไปทดลองเรื่องนั้นเรื่องนี้อยากจะไปทดลองแต่ พอเรารู้หมดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทดลองแล้วไง ไม่จำเป็นจะต้องไปทดลองแล้วไม่จำเป็นต้องอะไรแล้วเพราะคำตอบมันได้แล้ว คำตอบมันได้แล้วเมื่อคำตอบได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทดลองไง เพราะสิ่งที่เราต้องไปทดลองสิ่งที่ต้องเราไปทำทั้งหมดเพราะเรายังไม่ได้คำตอบเมื่อเราไปทดลองแล้วพบข้อพิรุธพบข้อสงสัยเกิดต่างการคำถาม พบข้อพิรุธพบข้อสงสัยเกิดการตั้งคำถามแล้วก็ นับ หาคำตอบ เท่ากับผลลัพธ์ที่ได้ แต่เพราะฉะนี้ก็คืออันนี้ผลลัพธ์ได้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทดลอง เพิ่มเติมเพราะผลลัพธ์มันได้แล้วไง เพราะฉะนั้นอันนี้คือจากการวิเคราะห์ของผมนะ ที่อาจารย์ประเทพนะครับไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์ประเทพอยากไปทดลองมากอยากไปลงมากอยากอะไรมากนะครับแต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ประเทพกลับนิ่งเรื่องนี้ไปตั้งแต่ DSI ออกมาแล้ว DSI บอกว่าที่ปอเช่ออกมาบอก DSI ประชุมแล้วลงเรือ อย่าลืมนะครับ ฟังดูดีๆนะครับไทม์ไลน์ก็คือ คุณคิดว่า DSI จะประชุมกี่โมง DSI ประชุมกันเนี่ย นะครับประชุมกันเนี่ยอย่างน้อย นะฝ่าจะเริ่ม นะคงไม่ถ้าประชุมเช้าฝ่าจะเริ่มเช้าฝ่าจะเลิกก็ตอนบ่ายแล้วฝ่าจะไป ก็เย็น ที่จะไปลงเรือ นึกออกป่ะฮะ ไทม์ไลน์มันคือ DSI ประชุมเสร็จแล้วลงเรือเลยแสดงว่า DSI จะลงเรือน่าจะเป็นช่วงเย็น ช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นหลังจากลงช่วงเย็นเพื่อจะทำตรงนี้หรือเปล่าเพื่อจะพิสูจน์ตรงนี้หรือเปล่า สวัสดีครับคุณหญิงรอแถลงอย่างเดียว เพราะอย่าลืมนะครับสมมุตินะครับถ้า DSI ทำไม DSI ไม่ประชุมปุ๊บแล้วรุ่งขึ้นอีกวันถึงไปลงเรือแต่ประชุมเสร็จแล้วไปลงเรือเลยนั่นมันคือแสดงไทม์ไลน์ที่ ไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไรอยากจะทำให้เงียบที่สุดและอยากจะทำให้นี่ให้ที่สุดแล้วไปตอนเย็นเพื่อจะไปพิสูจน์ตรงนั้นเพราะ พิสูจน์ตรงคลิปนั้นอ่ะต้องเป็นเวลากลางคืน ถูกต้องไหม ต้องเป็นเวลากลางคืนเพราะฉะนั้น DSI ก็ต้องไปลงช่วงเย็นๆค่ำๆแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ปอร์เช่ถึงได้โพสต์ นี่คือไทม์ไลน์ที่ผมวิเคราะห์ให้ ว่ามันน่าจะเป็นงั้นอาจารย์ประเทพก็เลยไม่ต้องไปลงเรือแล้วไม่ต้องไปพิสูจน์แล้วเพราะได้ผลลัพธ์แล้ว เกี่ยวกันจริงด้วย คุณซายุริบอกว่าหนูคิดว่าเป็นใบไม้ผมก็ตอบให้เลยครับว่าเรื่องใบไม้เขาได้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ เรื่องใบไม้ได้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ เรื่องใบไม้เนี่ยเขาได้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับ มันจึงตามมาเป็นเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกันจริงด้วยมันจึงตามมาเป็นเรื่องอื่นมันจึงตามเป็นเรื่องข้อพิสูจน์อื่นๆเรื่องใบไม้เนี่ยเขาได้ตั้งแต่นี่แรกๆแล้ว